And so it begins.
Yeah. And in this time behind enemy lines, so I got mine, I hope you.
โลก่อน
จอห์นวิก นี่จอห์นวิกกูจะเริ่มเล่นปืนสั้นละ
เออ
จอห์นวิกทำไมไม่เหมือนในหนังวะ
โอ้
มาแล้วครับจอห์นวิก
โอ้ย
แย่ว่ะ แย่มากสถานการณ์กูหลังพิงฟ้าแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย นี่จอห์นวิกจอห์นวิก
นี่เลยทุกคน
นี่จอห์นวิกจอห์น
อะไรวะ
จอห์นวิกไอ้น้องนี่ เฮ้ยเราต้องแอบเราต้องแอบ
ไอ้ฉายวะกูยิงไอ้ฉายยุย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเยอะมืดแปดด้านแล้วตอนนี้ นี่โดนอยู่
ในสองตาติดนี่คืออะไร
ไอ้เบน
โอ้ยสิ
โอ้ย โอ้โหเกิดมาแบบซวยกูอะ
นี่เฮ้ยหลังโอ้โห sniper
นี่ เฮ้ย
แตกไม่ทันเลย
ต้องหยิบปืนพกมารอเลยนะเช็คจะมาสลับปืนพกไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งแจ็คแม่งยิงกูเป็นต้นเลย
เดี๋ยวกูได้ sniper สี่ตาติดนี่คืออะไรวะ
เฮ้ย sniper มานัดเดียวนะเว้ยอย่างนั้นแหละ
นี่จอห์นวิกจอห์นวิกโอ้โห
จอห์นวิกเกียอะไรกูโดนทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ยิงมัน
ไม่เล่น sniper
นี่จอห์นวิกอ้อยโอ้โหเกิดเร็วเกินอ่ะ
นี่ไง
ตามมานานแล้ว
พร้อมจะลุยกันมานานแล้วยัง
นี่ฮาฮาโยไฮฮาโย
หัวหลุดเลย
ปืนทำไมวะ
เอ๊ะปืนสั้นสองบอก
เอ้าโดน
ไม่ไหว
ไหนยอด
ไม่ตายเลย
นี่
เอาไปยิงอ่ะ
จอห์นวิก
เอามาตะดิ
เฮ้ย โอ้โหโดน
มันไม่นี่ว่ะ
นี่
ไม่ได้ P.45
โอ้โหต้องเข้าหวยได้ต้องเล็งหวยได้
จอห์นวิกว่ะเราเป็นต้องเป็นปืนพก
ปืนพกละกูเริ่มเป็น
ด่านเมื่อกี้นี่ว่ะ
จอห์นวิก
โอ้ แล้วเปิดมาปุ๊บกูได้ sniper
ไอ้คอมี baby
เอ้ย
เดี๋ยว snipe เข้าหัวมึงดวงเกินแต่มึงมีความสามารถในการยิง snipe เข้าหัวว่ะ
ปืนยิงไก่หนึ่งแม็กยิงไม่ตายไม่โดนหรอกครับ
โอ้ยเซฟยิงกูด้วย AK47
แรงถีบปืนนี่มัน ยอด
ดีโอ้ยเหมือนโดนเนี่ย
มันเอามีดแทงกู
ปืนถีบแรงมากเกมนี้
มาแล้ว SG 5535
โอ้โหตาย
ดูกูเรียกชื่อปืนนี่อ่ะ เฮ้ยอยู่บนหัวกู หลบ
เอาปืนเดียวกัน
นี่
เออ แตก
ปืน S53 ยิงไก่ทิ้งเลย
เอา
เฮ้ยฆ่าไก่กู นี่ <laughs> ฆ่าไก่กูใช่ไหม
เลือดกูน้อยเหี้ย
วันทีกูขอโทษ
นี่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 
ถ้ากูเจอใครเนี่ย
หลอยเลย
กูยิงอีกคนอยู่อีกคนก็มาหลอยเออดีดี
แสดงว่าไอเบนอยู่แถวนี้
นี่
เออไดเมเยอร์ กูไม่เก่งสไนไอ้เหี้ยกูต้องเล่นสไน
ไอ้เหี้ยเซฟแล้วทำไมมันยิงเข้าหัวดีจังเลยวะมึงเก่งจริงๆ
เก่งมากเพื่อน เก่งมากที่ฆ่ากูกูจะได้เปลี่ยนไปเล่น sniper
นี่กูยิงใครก็ไม่รู้ล่วงเลย
เจอใครเมื่อกี้ มันอยู่แถวนี้แน่นอน เฮือลูกซองเข้าหูเลยตัวกู
ใช่แบ็คกูอยู่แถวนั้นแหละ แถวที่มึงยิงแถวที่มึงเดินมา
ทำการ
เออเว้ย
อืม
แช็ค
อยู่ข้างบน
ต้องมาจอห์นวิก
นี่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  จอห์นวิกจอห์นวิก
เอาวิกอะไรตรงนี้เรา
มิสเตอร์วิก
แช็คคิดผิดที่เดินลอดรูเพราะไอ้เหี้ยกูก็
มิสเตอร์วิกนี่มิสเตอร์วิก
เหมือนกัน
มิสเตอร์วิก
กูก็คิดผิด
มิสเตอร์วิกมิสเตอร์วิกนี่
ลอดรู
มิสเตอร์วิก
มิสเตอร์วิกเก็ต
เอ้ยเออ
เอาโดนหลอนหลังไอ้บัตจี้
ยิงกูก่อนนะยิงต้องยิงให้ตาย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ด้านหลัง
อ่
หรือ
อ่
า
มึงยิงกู
ะ เออไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง
เอ้า
เออ
อ๋อแมปนี้มันไม่มีบอทหรอก
นี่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 
ไอ้พวกที่ตั้งชื่อว่าบอทอะคน
โอ้
เหรอ
ใช่น่าจะอย่างนั้นแหละ ใช่พวกที่ตั้งชื่อว่าบอทเออเป็นบอทจริงๆนี่หว่า เคเป็นบอทจริงเป็นบอทจริง
นี่กระโดด หลบ
เย้ย นี่นี่จอห์นวิก
ยิงก่อนแท้ๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย sniper มาอีกอะ
เย้ย เออ
ตอนนี้กูพอละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ยิงไข่
โอ้โห
โอเอโซ
ยับเลย มิสเตอร์จอห์น เฮ้ยเซนระวังนะ
นี่
นี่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 
เฮ้ย
กูจะระวังไว้
จอห์นวิก
นี่ไง
เพื่อ โดนเช็คเลย
อืม
อ่าไกลเกิน
เปิด
นี่เฮ้ย ดีดีดีปืนคู่
เอามึง
อู้ตายคู่เลยเหรอ
เหรอจ๊ะ
ดูสถานการณ์หันซ้ายขวา
โอ้โหไม่เข้าเลย
โอ้โหลูกซอง
แล้วยึดไป
ขอโทษไอเซฟนี่มันแม่นๆไงไม่รู้
โอ้โหลูกซองปั๊ม
อาจจะเป็น ID smurf หรืออาจจะเป็นพวกแบบว่า train ฝีมือก่อนมายิง
กูเล่นเพื่ออะไร แล้วทำไมกูตายง่ายขนาดนี้ นี่ตายพอดี
ทำไมไม่ตายวะนี่กูจอห์นวิกนะเว้ย
ปืนคู่ว่ะ
เหี้ยมัน
โอ้โหแตก
ยิงกูอีกอะ
ใช่กูสงสัยอยู่ว่ายิงโดนได้ไง
โอ้ อะไรวะ
โอ้โหไอเซฟมันแปลกๆอ่ะ
เกิดมา กูโดนเลยอ่ะ
น่าจะเป็นคนที่มีฝีมือแล้วแหละ
แล้วทำไมคนมีฝีมือถึงมาเล่นได้วะเราต้องเป็น beginner อีกวะ
ต้องเป็น beginner เหรอ
นี่ ต้อง beginner ดิวะ
อ่าฮะ
โอ้ยมันกดตัว X เพื่อใช้เป็นยาได้นี่หว่า
มันมีวันหมดด้วยนะเจน
ก็อันเดียว้
โอ ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกูเจอใคร
ปืนกลโอ้โหยิงกูยิงอย่างรัวเลยเนี่ย
ไอเบนระวังระวังเบน โดนเช็คโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวลุมกันเองแล้วตอนนี้เดือ
อีกแล้ว
นี่ยิงเลย
อ๋อใช้ได้ครั้งเดียวเหรอเนี่ย
นี่
รอ
โอ้ยโอ้โห
ยานะ
กล
อะไรเนี่ยโอ้โหแม่งหลบอยู่ในมุมมืด
อัดหน้ากูเลยเบน
โอ้ คอมีป้าป้า
มิสเตอร์จอห์น
เฮ้ย
มิสเตอร์จอห์น
อุ้ย
นี่ตายซะดีเนาะ เอ้ย
โอ้ยโอ้ย ใครหลบเนี่ยใครหลบเนี่ย โอ้โหมีดแทงแตกเลยกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ทัน
ยิงเข้าหัวพอดี รอดไปกู เกือบเล่นเป็นขี้นะ
โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยิงผมอย่าเพิ่ง
แม็กเทนก็มาวะ
พวกเราในแม่งสกอร์ไม่หนีกันเลยเฮีย
นี่แช็ คนี่ พี่จอห์นวิคของจริง
แม่งไอ้เฮีย โดนนั่นต่อ
เอ้ย แม่งเอ้ย sniper rifle ปืนลองกูก็แทบไม่ต่างกันเลย
นี่ ไอ้เฮียยิงหน้ายิงหลังยิงซ้ายยิงขวาแล้วก็ไปโดนจริงๆไอ้เฮียโดนหลัง
มาอีกแล้ว
มุมมืด
นี่
เออ
ต่างกันที่ชุดกูไม่มีชุดเกราะไง
มึงก็เหมือนรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้เฮียกูโผล่ขาไปเจียวยิงกูเลย
โอ้โหไม่เข้า
แช็คเมดใช้ปืนพกยิงเหรอ
เซฟ
มิสเตอร์วิกเก็ต
อ่าฮ่าอย่าไปยืนยิงมัน
กูยิงมันก่อนแท้ๆไอ้เหี้ย
ก็เตือน
เซนสวัสดี
อู้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้ อ้าวไม่ใช่เซนเหรอวะ
ใช่ กู ใช้ sniper อยู่
มึงยิงกูกี่ครั้งแล้วเนี่ย
กูซุ่มอยู่ตรงนี้ ไม่มึงอะเพิ่งครั้งแรกแต่แช็คกระโดนไปสองครั้งแล้ว
หลายรอบด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยสองอะไรไอ้เหี้ย
เลือดเหลือหนึ่ง
แม่ง sniper ไอ้เหี้ย
มุมได้มันจัดจัดอะ
อะไรก็ไม่รู้
เอายิงไก่
นี่ เออ โอ้โห
โอ้
หัวแตกหัวแตก
ยยิงนั่นโดนนี่ทีนึง
อ๋อ
เฮ้ยน่ากลัว
เดี๋ยวกระโดดขึ้นดิ นี่แหละหลบในมุมมืด <laughs> มุมปราบเซียน
โอ้ยด้านหลัง
นี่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 
มายิงทิ้งหมดอะ
อ๋อรู้สึกยามันจะมาเนี่ยถ้าเรายิงไปเรื่อยๆใช่
รอ
หรือครูดาวไม่รู้
แอบก่อน50 กว่าวิ แอบละ
โอ้โหเช็ค เข้าหน้าพี่เลย
จอห์นวิก
<laughs> ปืนโค
<laughs>
มิสเตอร์วิก
ตอนนี้ไม่ใช่ปืนโคไอ้แจ็ค
เปลี่ยนแนว
ไอ้เซฟมันเปิด
เบื่อแล้วปืนเดียว
hack map หรือเปล่าวะ
ชา
กระบอกเดียวยิงไม่ทัน
วิชา นี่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  โดนกับพี่แล้วเช็คนี่นี่พี่เข้าหัวแล้วแตกยากเหลือเกิน
โอ้ยโอ้ย
หนีหนีเฮีย
เออยากลับมาอีกแล้วอ่ะ มันน่าจะต้องยิงไปเรื่อยๆแบบ
โอ้ย
สะสมเฉพาะคิว
ให้ได้สกอร์ใช่ป่ะ
ใช่
ได้ยินเสียง
นี่อาก้าเว้ย4 3 2 1
เอ้ย
เอ๊
อ๋อ
กูใช้มุมสไนนี่ดักยิงได้หลายคนนะ
คนเดิมหรือเปล่า
เซฟนี่แปลกๆ
มันเล่นแปลกๆว่ะ
เออ
report ยังไงดีวะ
ดีไม่ก้มหัวลงแล้วก็ยิงโดน
ค่า
เนี่ย
หน้า
23 ปลาย 35
report เล ย
report ได้ไหม
กูว่าไม่
อาร์ม hack กู report เลยเฮีย
กูว่าไม่แปลกนะ กูว่าไม่แปลกนะถ้าสมัครไอดีใหม่มาเล่นนะ
ดีได้ไหม
ไอ้เฮียแม่ง